ลายมือการ์ตูนมากเลยเนาะ
น่ารักนะครับชอบ
เอาสั้นๆก่อน
เดี๋ยวเรามาเขียนต่อ
จริงเหรอถ้าวาดโลโก้ต้องมี
ต้องมาเขียนต่อวัน
เพราะว่าจะเป็นโลโก้ เฮ้ย อ่ะ
ตาคล้ายๆผมเลย
ตาไม่โตไงเป็นอมวย แค่นี้อ่ะโชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฮะถ่ายรูปเอาตรงไหนอะคะ ตู้ปลาไหม
แสง
เอาตรงไหนดีอ่ะเดี๋ยว
ถ่ายรวมก่อนเดี๋ยวเราถ่ายให้ก่อนไปรวม
ไปต่อ
ถ่ายรวม
ถ่ายรวมหมู
รวมหมูค่ะ
น้องหมู
รวมหมูรวมหมู
พี่มายืนตรงกลางเลยครับ
โอเค
เต็ม
สนุกไหมเรานั่งฟังกันอย่างซีเรียสมาชั่วโมงกว่าแล้วเนอะ
บางแพรวเต็มหนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วใครถ่ายให้แพรวบ้างอะ แล้วอาทิตย์นี้หนูจะแต่งตัวอะไรไงเนี่ยพี่อยากดูจริง
หนึ่งสองสาม
โอเค
ชุดราตรี
ใช่ไหมสวยหวานโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะพักผ่อนเยอะๆ
โอ้ย
ปลาตัวใหญ่เนาะ เราต้องไป
มีกลิ่นอายกลิ่นทูบด้วย กลิ่น
แล้วเดี๋ยว acting วันนี้ครูอะไรสอน
ไม่ทราบเลยครับ พี่โอแซ่บเนอะ เขาว่าแซ่บมาก
ดีจังเลย
นึกถึง
กินไม้ที่
เผา
โอเค ขอบคุณมากค่ะเด็กๆดีใจที่ได้มา โชคดีนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปละอันนี้เขาเรียกประตูอะไรไม่ใช่ประตูโดเรมอน
ไม่ใช่ประตูหลัก
ประตูหน้าบ้าน
เกิดเป็นไทยแล้ว ใจต้องสู้
ไปเล่นน้ำกันไปเจอกัน ผมไปก่อนเลย เยอะ
อ้าว เมาเหรอเป็นอะไรอ่ะ
ผัวเมียพอๆกัน
ใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
กลับมาหาบ้านเจอเมียละใจมันยุ่ง
โทรศัพท์อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เจ้าก็คือกัน
โอ้ย
ละ หาอะไรกินเนี่ย
เฮ้ยเป็นบทไว้เป็นเพลง
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่ค่อย
ตึงตึงตึง เฮ้ยมันเอามันเอามันเอา
โอ้ยของงีบได้ไหม
มากอ่ะ
โอ้ยไม่มีเวลาซ้อม